จะลองให้เบิ่งครับ ครับ เดี๋ยวผมจะดึงล่องเบิ่งครับ ว่ามันเป็นแบบใดนี่ไผคนนี่ เป็นดินที่เราไถหุดแล้วครับ ครับมันก็จะเป็นคือครับ ครับบ่ดึงบ่ยากเลยครับ ดึงง่ายๆครับ ผู้หญิงก็ดึงได้ผู้ชายก็ดึงดีครับ บ่เลือกคนครับ สวัสดีครับพี่น้องตาชัยม่วนดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดไถแบบใส่คนดึงครับ คือตัวนี้เราวาดภาพใบผานแล้วเราก็ตัดให้เป็นทรงนี้ก่อนครับ นะคอยมาดัดดัดให้มันเป็นโค้ง ลักษณะนี้ครับมันจะมันจะอยู่ลักษณะนี้ เพราะว่าเวลาเราไถไปตัวนี้มันจะเป็นตัวปีนดินครับ มื้อนี้ใส่คนลากครับผม บ่แม่นใส่หัวควายครับ ครับ ที่แรกครับผมก็สิดัดด้ามก่อนครับนี่ คือด้ามมันเฮาเฮ็ดยาวประมาณ สองเมตรกว่าๆน้อยๆครับ รวมทั้งหม่องโค้งนํครับผม เดี๋ยวมันโค้งช่วงโค้งมันเฮ็ดแบบใดแบบใดเดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปกันแล้วกันเนาะครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเฮาดัดด้ามมันก่อนครับ ครับตัวนี้เฮาดัด บ่ต้องให้ฮอดสี่สิบห้าครับให้มันเอียงเอียงน้อยหนึ่งครับ ดัดอยู่สิประมาณสี่สิบครับผม ครับจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ครับตัวนี้เขาดัดสองตัวครับ คือเขาดัด ให้ด้านหลังนี่มัน สีเนืองๆจักหน่อยครับ เพราะว่ามันสิต้องทับอยู่ด้านบนจังซี่ครับ นี่ครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ ตรงนี้เป็นตัวยึดสองอันเพื่อเวลาเราดึงให้มันซอยงัดตัวนี้ไว้ครับ มันจะซอย มาเชื่อมบนนี้ติดกันไว้ ตัวนี้เขาก็ติดกับตัวไทยครับผม ครับ ตอนนี้ใบพานกะ เราก็วาดเป็นรูปแบบนี้ก่อนครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราสิตัดออกประมาณเท่านี้ครับเราจะเอาใบ พานจริงมาต่ออีกหน่อยหนึ่งครับตัวนี้เราเฮ็ดเป็นตัวปัดขี้ดินออกครับผม ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ วาด ตามนี้เลยครับ ครับนี่เราเอาเหล็กแค่ความหนาแค่ มิลห้าครับโอ้มิลแปดครับตัวนี้ความหนาของเหล็กครับ แต่เราตัดเป็นรูปนี้แล้วเราเคาะเคาะช่วงนี้มันเอ็นครับมันเอ็น เป็นแบบนี้ครับอันนี้นะคือ เป็นรูปเป็นรูปทรงนี้ครับ แล้วก็เอาไป ปลายมันนี่เราเอา ใบผานแผ่มาต่อ จากช่วงนี้แหละครับ ให้มัน แข็งแรงหน่อยหนึ่งครับผม การโคครับ เคาะช่วงนี้ก่อนครับ ครับมันก็สิค่อยบิดไปเองมันครับ เคาะไปแล้วมันก็โค้งบิดน้อยนึงครับมันนี่คือตัว เป็นตัวปัดขี้ดินครับ เวลาเราดึงมันก็สิปัดออกครับผม ครับเขาก็เคาะ จนมันได้คนละครับ เคาะให้มันได้อยู่ช่วงนี้ครับ ตัวนี้เราคอยต่ออีกตัวหนึ่งครับ มันก็จะโค้งแบบนี้นะครับ มันก็สิรับอีกสีเขาวัดไว้ครับ แอนแอนให้มันได้กาวาไทยแล้ว ปัด ครับตัวนี้เป็นตัวห้องข้างล่างครับ เวลาเราลากมันสิห้องไว้ข้างล่างครับตัวนี้ตัดเฉลียงหน่อยหนึ่งครับ ประมาณแปดสิบองศาครับ ครับเอาเฉลียงประมาณห้าเส้นครับ ครับเราก็เอาใบพานเก่านี่แหละครับ มาเฮ็ด ตัวปลายมันครับ ตัดเป็นรูป แบบนี้ก่อนครับ ค่อยเอามาต่อครับตัวนี้ตัวหนึ่งครับ ทีนี้เราก็ ตัดแต่งอีกทีนึงครับ เพื่อมันได้รูปทรงครับ นี่เราก็ เชื่อมใส่ด้านหลังครับ มันบ่ได้เราก็เคาะน้อยหนึ่งครับ ตัดออกครับ ตัวนี้ครับเคาะน้อยหนึ่งครับ เพื่อให้มันปัดขี้ดินครับ ช่วงนี้ ครับเคาะน้อยๆมันก็ได้ที่แล้วครับ เพราะว่าใส่คนดึงครับมันจะบ่ ใส่นั่นปานใดครับ นี่ครับช่วงมันก็คือแบบนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะ ครับกะสั่งได้เด้อครับนี่ผมส่งให้ ได้ทั่วประเทศไทยครับ ต้องการก็สั่งมาเลยครับ มักยาวมักสั้น แต่ปกติก็ต้องใส่ความยาวประมาณนี้แหละครับสองเมตรครับ เพราะว่าเวลาเราดึง ต้องใส่ระยะจังน้อยครับบ่สั้นมันจะดึงยากครับ เนี่ยครับที่ที่ผมดึงให้เบิ้งเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามคลิป ตาชัยม่วนดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ตาชัยม่วนดีครับ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ ตามเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ อันนี้การใช้มือจับดึงมันครับ ตัวนี้เราวัดแค่สามสิบเส้นครับ ไว้จับเวลาเราดึงไถครับ วัดให้ได้แบ่งกลางแล้วเราก็แต้มไปเลยครับนี่การเฮ็ดมือจับมันก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ ตัวนี้ก็ไว้จับ จับดึงไถนะครับ ครับด้านนั้นเราก็ดึงท้องมือได้ครับ ทีนี้ผมจะเฮ็ดเป็นสองท่อนครับ คือ ตัดครึ่งแล้วเราเวลานั้นเรามา ครับ ตัวนี้ คือการต่อเข้าเฮ็ดจังซี่แหละครับ เวลานั้นเคาะถอดออก เก็บได้ครับ เฮ็ดเป็นสองท่อนครับ ตัวนี้เราก็ใส่น็อตสิแหละครับ ใส่น็อตขันบีบไว้ครับ ใส่น็อตใส่กุญแจเบอร์สิบครับ เนี่ยขันสิครับ เพราะด้านนี้เชื่อมล็อกไว้แล้วครับด้านนี้ก็ แค่ขันบีบเข้าครับ
เพิ่นสิมีกุญแจขันบ่
โอ้